พบกับช่องส้มป๊อกลําเพลิน Official นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะป๊า
สวัสดีครับ
ดพี่น้อง
มายิ่งเปิดกับพี่น้อง
นี่ ป๊าดนักแม่นปืนค่ะ แต่ละคน นี่ค่ะพี่น้องล่วงล่วงนี่คือพากันยิงล่วงแล้วนะคะมาดยิงเอายิงเอาค่ะ อันนี้คือบอลงน้ำมู อันนี้ยิงเด่นซื่อๆค่ะ มาด
นี่ไง
น้องปาย
โอ้นี่หนูยิงลงหมดเลยนะเนี่ยสวัสดีค่ะ
พ่อทำไมมันยิงกันแม่นนะคะดูมัน ดู ยิงล่วงเอาล่วงเอาป๊าดสุดยอด
จะไปหานอน
มันเจอของเล่นแล้วมันบอกว่าไม่ง่วงตาม
จะไปนู่นแล้วนะ
ไปไหน
ไปเร็ว
เออ ไปยิงยิงให้เสร็จ
ๆยิงให้เสร็จเร็วเล็กหน่อยพี่น้อง
รอบที่สองแล้วเนี่ยพ่อ รอบแรกมันยิงหมดแล้วมันยิงรอบที่สองแล้วเนี่ย
นี่
อ่าอันนี้ก็ยิ่งเอายิ่งเอาค่ะ
โอ้ยเงียบหน่วยหนึ่งเมีย
สุดยอดจริงๆ ถูกใจนางเลยค่ะ
ก็
คือแบบ
อะไรอะ
ข้าวไม่ต้องกินก็ได้ค่ะ แต่ว่า
แต่ทำบุญไปแล้วไง
ขอให้ได้ยิงปืนเนาะ
แต่ทำบุญไปแล้วไง
เออ
อิ่มบุญแล้ว
เริ่มนะ
ค่ะอ่าสุดยอดเลยค่ะ
ลงเยอะมาก
อันนี้เหมือนไม่มีแรงแล้วอะ
อันนี้ไม่อันนี้ อันนี้ยังเลงนะ แต่อันนี้ไม่เลงเลยอ่ะ
อย่ายิงเล่น
ยิงเอายิงเอาอ่ะ
น่ะ
มันติด มันติดเหล็ก เห็นไหมนะมันอยู่ข้างเหล็ก มันกอดเหล็กนั่นน่ะ
นั่น
เห็นไหม
มันหนัก
มันหนักอะไรยิงเอายิงเอาไม่เล็งอะไรเลย
อ่ะอ่ะลองดูสิอ่ะ
เออ มันไม่เลงอะไรเลย
ลองดูตัวนั้น
ต่อยนะ
ลองดูอ่ะ เห็นไหม
เออ มันหนัก
เออ มันหนัก
แล้วไปยิงทำไมล่ะ
เราต้องเอาตัวข้างล่างก่อนไป
ห่วย
แต่มันโดนทุกตัวนะปาย
มันต้องหนึ่งสองสามสี่
คืองงมาก ไม่เลงแล้วโดนทุกตัว
มันไป ตุ้ม
โอ้ สาวปายค่ะ สาวปายค่ะอ่าโนนโนนโนนสุดยอดเอาเอายิง
มันต้องสไตร์
ขอโทษที่เสียงดังนะคะแต่หนูแบบ
มา ด พี่น้องคะ โอ้ยยายร้านนี้เถอะค่ะ
โดนอะไร
แรงมาก
ตาเขหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ป๊าดยิงเอายิงเอาเนาะ
โอเค ไม่มีแรง
นางได้อาชีพใหม่แล้วนะคะ อาชีพรับ
เป็นอาชีพใหม่ละ
ได้อาชีพรับจ้างทั้งสองคนนี้นะคะ รับจ้างยิงปืน
มาค่ะ
เจอที่งานไหนนะคะ
งานไหนพี่
เออ ไม่ไม่ต้องจ้างก็ได้ค่ะ ยิงให้ฟรีเลยเนาะ
เออ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
เลือดสแมนแตนมาก
ปูสาวปลายสาวปลาย
เอา
เอามาโดนซ้ำ
ไม่มีแรงแล้ว
เริ่มหมดแรงแล้ว
หมดแรงชาร์จกระสุนนี่แหละประเด็น
พูดอร่อยพูดอร่อยค่ะ พี่น้อง โอ้ยเนาะเอาหาตัวที่มัน
ไม่ลง
หาตัวที่มันเบาๆ
มันหนัก มันหนัก
อืม
เราต้องดูว่าตัวไหนมันห่างกัน
ถ้ามีน้ำส้มนี่น้ำส้มเป็นยี่สิบขวดแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อย
เออ
ตกไปแล้ว
เราจะกินจน อย่างนี้เลย
โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะมาด
มันหนัก
จะเสยหัวมันให้
อืม
เอาอี
เอ้า มันอยู่ติดกันไง
เลยหัวมาได้
เลยหัวตัวเองเลย
ตัวติดกันน่าจะร่วงทีเดียวสองอัน
เล่นไหม โอ้หนูยิงร่วงหมดเลย
อุ้ยอันบนร่วงง่ายเนาะ
หนูยิงร่วงหมดเลยไม่ไปเอาไปไป
มันไม่ติดกันไง
อันบนร่วงง่าย
เอา
มันติดกันไง มันไม่ติดกัน
อุ้ย
โอ้โห โอ้ยลูกสองตัวเลย
double kill
ไป ทีเดียวสองตัว
จะยิงหัวพี่แหละ
ลองทำมั่งนี่ทีเดียวสองตัว
ไม่ มันต้องเอาตัวติดกัน
ใช่อุ้ยข้างบนข้างบนร่วงง่ายมาก สุดยอดค่ะ เอ้าอุ้ยเรียงไปเลย เอาเรียงเลยอะตัวนี้จะร่วงไหม
ก็มาดิ
ลง
ลุ้นนะคะเฮ้ย
ต้องลวง
เอาจริง ฉันยอม
ดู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 
เฮ้ย พี่กุ้งสวัสดีค่ะ
เธอจะหัวเราะ
มันยิงเรียงกันทีละตัวทีละตัวไปเป็นแถวเรื่อยๆเลยอะมันทำได้ไงวะ
ง่ายแล้ว
เฮ้ย มันจะล่วง
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
มันจะล่วงโดนทุกตัวไม่ได้นะ
ไม่หล่น
เสียง เสียงไม่ได้
เออ นี่เอาสิ
โอ้
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวงานหน้าฉันฉันให้เธอยิงให้นะ มันเกินไปอะตั้งแต่แถวตรงนู้นมาแล้วก็แบบ
มาแล้ว
มึงยิงกันอย่างงี้แม่ค้ากูก็เจ๊งอะสิ
เจ๊งหมดแล้วค่ะ โอ้โห
เจ๊งแล้วเออมึงยิงขนาดนี้แม่ค้ากูก็เจ๊ง
เจ๊งแล้ว แม่ค้าแม่ค้าเท้าเอวโมโหแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้
อารมณ์ขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่ไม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 ่ต้องบอกเจ็ดสิบลูกเจ็ดสิบตัวแล้วกับ
อ๊าด สุดยอดค่ะจิเอ่อจำไว้นะคะ สาวน้อยนะอย่าให้ยิงอีกนะคะ
กูบอกกูไม่มี ไม่มีประโยชน์ไปมาอะไร
โอ้ย
แต่ตอนนั้นน่าจะไม่ลงนะสีขาวสีชมพูนะ
นึกว่าบ้านบ้านมีสนามยิงปืนเถอะ
ไปซ้ำไป
พอไม่ไปแม่นแล้วนะ นี่มันเรียงแถวทีละตัวทีละตัวล่วงทุกตัวเลย สุดยอดจริงๆ แม่ค้ายืนเท้าเอวแล้วตอนเนี้ย
ยังยังยังมึงยัง ยังไม่หยุดกันอีกพูดขนาดนี้ยังไม่หยุดกันอีก
โอ้ยแม่ค้าบอกหยุดได้แล้ว มันจะเอาตัวใหญ่กันเนี่ย สุดๆ
ครบยัง
โอ้ย
หมดแล้วเหรอ
อันข้างบนน่ะ เหลือไว้ทำไมตัวเดียวน่ะ
ได้ออกอีก
หนึ่งสองสามสี่
นับเลย
อ
ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะนับเลย
าด
นับเลยค่
เก้า
อาด
ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เฮ้ยเหลืออีกตัว
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่
ตัวกุ้งนับแล้วนะคะตอนนี้
เสียงไปแล้ว
สุดๆ
ประมาณร้อยตัว
โอ้
ถึง
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยตัว ร้อยตัวเอาตัวใหญ่ไปเลย ไม่เอาอยู่ในแผงเนี่ยร้อยตัวเนี่ย
เอาขึ้นรถบัสไงก่อน
เอาไปใส่รถเอาไปใส่รถเครื่องปั่น
ปกติ
ยกให้เครื่องปั่น
เออ
หนึ่งตัวใช่ไหม
ใส่รถเครื่องปั่น
ไม่เจ็ดสิบตัวเท่ากับหนึ่งตัวนะนับให้มันอ่ะ
เออ เอาใส่หลังรถเครื่องปั่นอ่ะไป
อันนี้สามสิบน่าจะใกล้สามสิบ
อาดแม่ค้ากุมขมับแล้วนะคะหนึ่ง
แปด
ไหน หกสิบห้า
อ้าว ไม่ถึงร้อยเหรอ
ทั้งหมดที่หกสิบห้าแล้วเท่าไหร่
ยิงอีกไงยิงอีกไง สิบแปด
อ๋อ
เอาอีกร้อยตัวเลยเหรอ
หกหกสิบ แล้วในตะกร้า
อ่าเหลือเหลือเหลืออีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวนะ แล้วในตะกร้า บวกก่อนจบดิ
เป็นเท่าไหร่แล้วแม่
เออ
หก พี่เล่นอีกที ห้ากับสามแปดเป็นเท่าไหร่ เออ
หกสิบห้ากับสามแปด
เท่าไหร่
หกสิบห้ากับสามแปดเก้าสิบ
อันนั้นตะกะ
เก้าเก้าสิบสาม
เก้าสิบแปด หกสิบห้ากับสามแปด ก็เป็นเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดไง
ร้อยสามตัว
ใช่เหรอ
ร้อยสามตัวว่าตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ได้สามแปดก็ร้อยสามสิบ
หาตัวใหญ่ตัวเนี้ยสองตัวเลยเหรอ
เอาเอาอีกร้อยหนึ่งไหม
เจ้าอยู่เหรอ
ร้อยสาม พอรออยู่
ยิงสอุ๊ยเจ็บเจ็บอยู่
จะยิงต่อ
เอาเก้าสิบนี่แหละ
อะไรเก้าสิบอ๋อ นี่เหรอเก้าสิบนี่ไง เนี่ยเก้าสิบ
ใช่เหรอ
เอาลิงไหม
อันนี้ร้อยสามตัวตัวใหญ่อะ
อันนี้สองร้อยเอาอีก เอาอีกเนี่ย
อุ้ยเก้าสิบ
นี่เอาตัวใหญ่นี่เหลืออีก
เอา
ว้า
เหลืออีก
จะเทียนอยู่ไหน
เนี่ย เอาเร็ว
ลูกยิง นี่ไง เนี่ย อันนี้เอาร้อยลูกเหรอ
ไม่แต่ว่าอยู่อยู่อันนี้มันมีอยู่แล้วไงตัวหนึ่ง
อ๋อหกสิบห้าลูก ลูก เอาอีก
ๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วกันนะคะ สุดยอดดีค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ